สวยสวยวาดอีกวาดอีกข้างล่างมัน วาดให้สวยๆอย่าให้เธอเลอะเทอะ หมูจะขีดขึ้นขึ้นอย่างนี้มันไม่สวย เวลา
เจอถ่าย
ยายบอกว่าให้ขีดจากแบบนี้เนี่ย ยาวๆแบบนี้มันจะสวยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะสวยกว่าแบบนี้ ถ้าทำอย่างนี้มันไม่สวย ลากไปซ้ายยากไปขวาเอาไปซ้ายขวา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 แบบนี้
เจอถ่ายเจอถ่ายอยู่เนี่ยมาเจอปวดเจอ
มันจะ เหรอ
นี่เหรอนี่เหรอ
ถ่ายอยู่ปวดมือ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ซ้ายขวาที แล้วพยายามอย่าให้ออกนอกเส้น นั่นแหละสวย
หัวสมบัติ
พอแล้วพอแล้ว
เทป
เอาตัว
โอ๊ย
เอาตัวใหญ่บ้างละเอาหางมันนะ เวลาหางหนูก็ลากตามหางมันเลย มันจะสวยงามถ้าทำอย่างนี้ ใช่ใช่ลากไปซ้ายลากไปแล้วลากกลับมา ลากกลับมาทางนี้ ใช่ใช่ใช่ โอเค แบบนี้แหละ แม่นนั่นสวยแล้ว <laughs> ลากนี่ลากซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้โอ้ยลากขึ้นลากลงมันไม่สวย
นี่เหรอเนี่ย
เออใช่
แบบนี้ใช่ไหมไปไหนแล้วอะ
นี่ลาก ซ้าย ไปไปขวามาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหนูไม่เอาขึ้นเอาลงแบบนี้มันไม่สวย
เออ เอาขวา
อันนี้มันหนักกว่า
นะช่วยทำช่วย
เอาขึ้นเอาลงก็ได้ถ้าอันที่มันสั้นๆกลับมา
นี่เหรอ ได้ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา แบบนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เมนเมน
A B C
เมนแล้ว ค่ะเมนแล้วค่ะ
A B C D E F G
อ่านเลยไปอ่าน
A B C D E F G H I J K L M N O P
A B C D E F G
Q A B C D E F G A B C D G H R C U วางไว้ แบตหนูเหลือยี่สิบเก้า
ยายใคร
เรีย A B C D E F G H I J K L M R O P Q R T
น้องเจอเหรอทำยัง ไปทำเร็ว
แต่ที่ที่ลวกลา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 นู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 ดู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 ที่ดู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 ที่ดูดูดู ฉันรีบซ่อนแล้ว
อืม
เดี๋ยวครูมา
จะมาแล้วเลย
กี่โมงแล้วยายไอ้โด
ไม่ใกล้แล้วสิบโมง
สิบโมงครึ่ง
สิบโมงสามสิบห้าสามสิบหก
สามสิบห้า ไม่สามสิบหก ยายหนูทำไม่สวยอ่ะ
พยายาม
พยายามหนู
พยายามให้สวย
พยายาม
อย่ายอมแพ้
พยายามพยายาม อาพระเจ้าพระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้า ขึ้นลงข้างล่างแบบนี้นะจื้อ อืออูกุดอูกุดกุดกุดอูกุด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  เออร้องเพลงอะไรอุปจัดอุปจัดทึ
พูดตามเจอ
อุปจัดอุปจัด อุปจัดอุปจัดอุปจัด อุปจัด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  อุปจัดอุกะกะกะเกเอือกะกะกะเก เย่เอารีโมทไปเล่น มานี่ พัง มา จะทำให้ มาดิ ไปให้ยายทำให้ไป
นะครับ ลองชี้ให้เพื่อนๆดู
นี่มีไก่ ปลา ปลาแครอทเฟรนช์ฟราย
โอ้แบบนี้ แบบนี้แสดง
หรือว่า เราต้องเอาน้ำมาใส่
อ๋อปลา
ค่ะ
ปลาต้องทอดบนนั้นหรือเปล่า ลองซิลองซิ
ไม่อันนี้เป็นที่ใส่เฟรนช์ฟรายนะ ไม่มันใส่ได้
ใส่ปลาก็ได้เปล่า
ในกล่องมันใส่ได้ แต่ว่าในนั้นมันเอาไว้ใส่เฟรนช์ฟรายนะ
ลองดูลองดูงั้นเรามาทอดเฟรนช์ฟรายก่อนไหม
ได้ได้ได้
โอเคโอเคปลาปลาไม่ยอมเปลี่ยนสี
ก็ไม่เปลี่ยนสี
เดี๋ยวเรามาดูเฟรนช์ฟรายก่อน
ดื้อ
ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าตอนแรกเป็นสีอะไร เฟรนช์ฟราย
ตอนแรกมันจะเป็นตอนแรกจะเป็นสี
สีเหลืองแบบนี้ โอเค ถ้าทอดเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนเรามาเรามาเรามาดูกัน กดปุ่มเฟรนช์ฟรายครับ แล้วก็เปิดสวิตช์
ทำไมเป็นไฟต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ พ่อแบงค์รู้ไหม
ต้องคนไหมอ่ะ หรือว่าต้องปล่อยไว้เฉยก่อน เราปล่อยไว้เฉยก่อน เออเออเออขยับขยับ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เออ ไม่มีอะไรเปลี่ยนสีเลยอ่ะ
มีแต่อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนละ อันนี้กลายเป็นสีอ่อนแล้ว
กลับไปกลับกลายแล้วเหรอ นี่ทุกคน เมื่อกี้เราทำยังไงก็ไม่ได้เนาะ
ใช่
ไม่เปลี่ยนสีเลยอ่ะ
ได้แต่อันนี้
ใช่ แล้วรอบนี้นะครับ เราจะลองใส่น้ำแข็งเลย อ่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปสี่ก้อน วางลงไปข้างบนเลยครับ
เราจะลองดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่า
วางข้างบนด้วยสองก้อน
ใส่อีกอันนึงเอามาใส่เลยนะโอเคปิดฝาได้
ก็ทำใส่ตรงไหนก็ได้ ขอให้มันปิดฝาได้ ตอนนี้เราจะลองเฟรนช์ฟรายแค่สองอัน เราจะได้เทียบสีกัน อ่ะ ใส่สองอัน แล้ว
Before after
กดเลยกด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  เอาครับ เราจะมาดูนะครับ
ตอนนี้ฝนตกอยู่ ขาตกแล้ว เมื่อกี้ตกหนักเลยนะคะ ดู ทำอะไรเนี่ย ไม่ได้ข้าว
ไปจะดูด เปิดทีวีดู เอาทำงานเปิดให้น้องดูหน่อย
จะเปิดให้ ไม่ยายเปิด
โอ้ยยุงกัดยายบ้าง
เออเอาไปเลย
เอาเอาสี สีส้มเอาตัวอื่นสีส้ม
เฮ้ยใช้สีเทียนเหรอ
ไอ้ของพี่เจอน้องทำง่าย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรกระดิ่งออกมาเนี่ย
ระบายไปเลยเราไปซื้อเองก็ได้ก็ขายที่ไหนสีเทียน
ครูเขาแจกแจกที่โรงเรียน
ไม่เอาให้ไว้ให้น้องเดียไงน้องเดีย ให้ทำที่บ้าน
จำเลอะเทอะได้นะ
น้องเดียไม่ใช่ค่ะยายบอกว่าให้ลากตามนี้ หนูอย่าทำอย่างนี้มันไม่สวยลากยาวๆนั่นแหละหนูอย่าไปทำหนูอย่าทำขึ้นลงอย่างนี้ทำไปตามตัว
หนูทำเอง
ตามตัวจิ้งเหลน มันจะสวยอ่ะเออพอแล้ว หนูทำแยกแยกแยกมันไม่สวย ทำไมน้องเกลเขาทำ
แหลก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 แตกแหลกแตกแหลกแตก ยิ้มหวานหน่อย อืม
นี่เหมือนมาถ่ายรูปกันอีก
ไหนอะ
ถ่ายพี่เจอถ่ายน้องเดีย
ไอ้กบสีเขียว <laughs> กบสีเขียวนี่ไงกบสีเขียวเนี่ย
เออบอกน้อง
แตกแหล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 ก
ระบาย
กบสีเขียวเก่งมาก
หัดระบายจะได้เก่ง
แหลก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 เก่ง เก่งมาก หนูต้องดีอะสิว้าว ระบายสีสวยจังเล
ได้
ย
เก่ง
อืม เดี๋ยวดูเลย
เออสวยสวย
แหลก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 แหล
เอาสีอื่นด้วย
ก อันนี้ต่อไป อันนี้เราอะไรอ่ะ
อันนี้เขียวเขียวเขียวใบไม้เขียวเข้มอันนี้เขียวอ่อนเขียวเหมือนกัน
เขียวระบายอะไรเจออันนี้ระบายอะไรอ่ะ เอ้ยอันนี้เอาระบายสีอะไรก็ได้ค่ะ
หัวหัวหัว
เลือกทำสีอะไรก็ได้ หลักสีอะไรก็ตามใจหนูเลย ยายดูสิ ยายดูงูสิ ขาเหลือขาที่นี่ ขา ขาก็ตัวสีเขียวเลย น้องเดียสิ ทำระบายสวยมากเก่งมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โห หยิบตรงนี้ให้หน่อย ลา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  ลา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  ลา ลา ลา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  ลา ลา ลาลาลา ลา ลา ไม่ลงเวที
ต้องยัดอะไร
ทำการบ้านกับครูดีมา
ไม่ต้องสีดำ
มามาถ่ายทำการบ้านกันเถอะ
ทำง่ายๆการบ้าน
ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในล้าวแล้วขวดของเรา ก็ควายเข้านาเขาขึ้นถึงเขา คอระฆังข้างขวางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ชอโซ่ล่ามที่ชอกระเชอคู่กัน เจ้าหญิงโสภาดอชดา ดาอะไรอ่ะ
สวม
คันเขาตัดหูขัน
ท้อท้า
ทอทานเข้ามารอ นอนางมันโทหน้าค่ะทอพระเท่าเดินย่องโนนีนไม่มอง ต่อเด็กต้องมีมุนต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบบมันทอทหารอดทง ตรงคนที่ยง
พ่อพ่อคนไหน
นอหนูฝักไฟบอใบไม้ทับถมตอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง
นี่
ฟอฟ้าทนทาน
โอเค
ทอทาน ฟางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสะเพากลางไป
ครอบครัวมีสุข
มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
นี่แหละเราอันนี้น้องให้หมดนี่แหละ
รอเรือพายไป ลอลิงไต่ลาวอแหวนลงยาหอลาเงียบเหงาสอสีหนวดยาสอเสือดาวขนอง
เสร็จแล้วพี่เวียทำเสร็จแล้ว
ต้องขีดใส่พ่อดอชลาห้าวยอ
ไหนอันนี้มีก็ยัง นี่ไงมีอะไร
อ่างเงินงองงอคู่ตาโต
อืม
ทำมาแล้วอ่ะ
นี่อะไร
หนูทำที่โรงเรียน
ไหน
นี่หนูทำที่
เด็กๆโยงหารูปภาพอวัยวะที่หายไป ด้วยค่ะ
นี่ เอา ที่ทอง
แก้วใส่ดินสอขึ้นไปข้างบนเหรอ มันมีมีแต่เอา
สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราจะมาถ่ายอ้าว
อันดินสอ
เราจะมาถ่ายบ้านของเรานะอันนี้คือหม่ามีของเรา
แม่บ้าน คือแม่บ้าน
อันนี้มีทีวีด้วยนะแล้วก็มีชั้นวางหนังสือนะทุกคน
ไปไหนนี่มานั่งทำนี่
อันนี้น้องเรนเดียร์ของเรานะ
ตอนนี้คุณครูจะมาบ้านเราแล้ว
นี่การบ้านอันนี้ไม่ใช่เหรอนี่
นี่
การบ้านทำไมดินสอ
ตอนนี้ก็คือโทรศัพท์ป๊า
ไม่มากันบ้านไม่แกมากันบ้าน
ส่วนนี้ก็คือรีโมททีว
เขียนหรอกีเขาให้รายงานมาอย่างนี้ครูกันบ้าน
นะ
นี่โยงรูปภาพที่มันคล้ายกันใส่กันอันไหนมันเหมือนกันไหม
<laughs> แล้วเราจะมาทำวันนี้ให้ดู
ใช่เหมือนกันกี่เขาบอกให้โยงสีดำมาเป็นสีดำ
บ้านของเรา
ค่อยๆโอเค
ลกเทอะไปหมดเลย
ยังไม่ต้อง
แล้ว
อืม
ลากไวใจเย็นๆ
ฝุ่นก็หมาย จะถ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบ
ได้แล้วพอแล้ว แค่นั้นแหละ อันนี้เหมือนกับอันไหน อันนี้เหมือนกับอันไหน
เจาะทำไม ยินดีต้อนรับสู่พม่า
ยินดีต้อนรับสู่พม่า ส่วนม เลยครับ มีภูเขาสวย ทางนี้ก็เป็นดอกไม้
อ่า
ขาวๆ
ใช่
สวยงาม
อ่าฮะ
สวนข้าง
บ้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีแต่คงมีตังค์
เดี๋ยวป้าขอ